ในญี่ปุ่นเนี่ยจะมี อนุสาวรีย์ของสุนัข ที่เขาถึงกับตั้งอนุสาวรีย์ไว้ก็เพราะว่า มันมีความกตัญญูกตเวทีต่อเจ้าของ แม้เจ้าของจะตายไปแล้วมันก็ยังไปเฝ้ารออยู่นั่นนะจน นะกระทั่ง หมดอายุขัยของมันอย่างนี้นะ ถ้ามองในมุมของจริยธรรมก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามองในมุมของความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว นะ พ่อแม่ หลายคนก็ยึดมั่นถือมั่นใน ลูกอย่างนี้นะ รักลูกนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าโดยสัญชาตญาณของสัตว์ โลกทั้งหลายเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณของการ สืบต่อเผ่าพันธุ์ นะ เช่นสัตว์บางชนิดเนี่ยจะต้องออกไข่มาเป็นพันๆฟองนะ เพื่อที่จะได้มีลูกเยอะๆนะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะถูกสัตว์อื่น กินเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะ มันถ้าออกมาสัก1,000 ตัว ตายไปสัก900ตัวเหลือสัก100ตัวก็ยังแปลว่ายังมีผู้ที่จะสืบต่อเผ่าพันธุ์ได้ นะ ทีนี้มนุษย์เองนี่หรือสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายนี่ไม่ได้มีลูกเยอะขนาดนั้น นะลูกจะน้อย ที่ออกมาตัวเดียว 2-3 ปีออกมาตัวนึงเนี่ยนะ พวกนี้ก็จะมีความห่วงลูกสูงนะ โดยสัญชาตญาณมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าออกมาเป็นพันฟองอย่างเต่าออกไข่บางทีเป็น100 ฟอง 20-30 ฟองอะไรอย่างเงี้ย นะ พวกที่ออกไข่มาเยอะๆนี่พอ ทิ้งไข่ไปแล้วก็จะไปเลยนะไม่ได้มาสนใจดูแลนะ เพราะมันรู้ดีว่ายังไงก็ต้องเหลือสักตัวสองตัวจนได้อะไรเงี้ย นะแต่ว่า สัตว์ที่มีลูก น้อยเงี้ยก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยสูงนะรวมถึงมนุษย์ด้วยนะ นี่โดยสัญชาตญาณ แต่ถ้ามัน เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรามากไปกว่านั้นอย่างเงี้ยนะ ก็จะไม่ใช่แค่เรื่องแค่จะสืบต่อเผ่าพันธุ์ละ นะ มีเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะ เรื่องของหน้าตาเกียรติยศ ศักดิ์ศรีในสังคมอะไรอีกเยอะแยะไปหมด นะมันบางคนถูกจองจำอยู่ในสังคมแบบเนี้ย เคยเจอโยมบางคนที่ มีความทุกข์กับชีวิตครอบครัวนะ มาเล่าให้ฟังนะจะหย่าก็ไม่กล้าหย่าเพราะกลัว วงตระกูลจะเสียชื่อเสียงเพราะเป็นคนที่มีหน้ามีตาอยู่ในสังคม ของจังหวัดเงี้ยนะ จนในที่สุดก็ เสียชีวิตไปด้วยความเครียดนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ ความผูกพันธรรมดานะแต่มันมีเรื่องของ ทิฏฐิมานะเข้าไปร่วมด้วยนะตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยสามตัว นะเข้าไปร่วมอยู่ด้วย นะ เราจะได้ยินบางคน ที่อดทนอยู่ไปอย่างนี้ก็เพราะเพื่อลูกเนี่ยนะ กลัวลูกจะไม่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยนะ ครอบครัวจะไม่สมบูรณ์เงี้ยนะตัวเองก็ทนทุกข์ไปนะ ต่อให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็หาความสุขไม่ค่อยจะได้นะ บางคนก็จะติดในเรื่องพวกนี้ นะ คือถ้าอดทนได้ก็ดีนะแต่อดทนในต้องหาความสุขให้เจอ ในมุมของความอดทนนั้นด้วยนะ อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น นะไอ้ตัวตัณหามานะทิฏฐินี่มันน่ากลัวมากกว่านั้นอีกนะ เมื่อใครมาแสดงความคิดเห็นอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจตัวเองเนี่ยมันก็ นะจะมีความรู้สึกปกป้องตัวเองขึ้นมาทีโกรธ นะที่คนอื่น มาแสดงอะไรที่เหนือกว่าเราเงี้ยนะ ดีกว่าเก่งกว่ารวยกว่าสวยกว่าอะไรก็ช่าง นะมันจะมีความรู้สึกโกรธขึ้นมานะเพื่ออะไรก็เพื่อปกป้อง อัตตาตัวตนอะไรทั้งหลายที่คิดว่ามันมีอยู่นั่นแหละ นะ ไอ้เนี่ยมันก่อให้เกิดความทุกข์ได้ง่าย เพราะในแต่ละวันเราก็จะเจออารมณ์กระทบทั้งหลายที่ มันกระเทือนต่ออัตตา ที่คิดว่ามีอยู่เนี่ยนะ อยู่เสมอ นะมันถ้าไม่ระมัดระวังใจตัวเอง นะเราก็จะอยู่อย่างเป็นทุกข์นะ ถ้ามันซ่อนอยู่ลึกๆอยู่ในใจเนี่ยอุปทานเนี่ยมันซุกซ่อนอย่างนี้มายาวนานแล้ว นะอุปทานก็คือตัวตัณหานั่นแหละนะที่มันมีกำลัง มากกว่านะตัณหามันทะยานอยาก ไม่ใช่อยากธรรมดานะมันกระโจนใส่เลย นะแล้วก็ยึดเอาไว้กอดเอาไว้แน่นอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมปล่อยยอมวาง นะ อันนี้คำว่าปล่อยวางนี่เป็นคำสองคำ ที่มันพูดง่ายนะแต่ว่าทำยากนะ มันยึดถือในเกียรติยศชื่อเสียงยศตำแหน่งอะไรสารพัดนะ ทิฏฐิมานะความคิดความเห็นของตัวเองเนี่ยนะมันยึดมั่น นะ มาเราจึงเห็น บางคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยนะ พวกนี้ก็จะทุกข์ง่ายกว่าคนอื่นเขาหน่อย นะกระทบไม่ได้กระทบแล้วกระเทือน ทุรนทุรายวุ่นวายมาทันทีเลยนะใครที่อีโก้น้อยหน่อยก็สบายหน่อย ตัวตนเล็กหน่อยเงี้ยนะ อันนี้คนที่ อีโก้สูงเนี่ยเวลา เจอแรงปะทะมากๆเข้าโดยเฉพาะเวลาเจองานใหญ่ๆเข้านี่ นะจะทนแรงเสียดสีพวกนี้ไม่ไหวแรงกระทบไม่ไหว นะมักจะระเบิดออกมา ทีนี้ก็ เสียการทำงาน นะเสียผู้เสียคนเสีย นะสัมพันธภาพทั้งหลายที่ดีที่ควรจะมีนะทีนี้ใครที่ทนแรงเสียดสีเหล่านี้ได้ดีนะ อีโก้น้อยหน่อยก็จะเบาหน่อย นะตัวเล็กหน่อยอะไรผ่านมาก็ผ่านไปนะไม่ค่อยจะกระทบเท่าไหร่ แต่ตัวใหญ่หน่อยก็ นะกระทบแรงหน่อยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้หมั่นสังเกตดูตัวเองว่า เราเป็นคนประเภทไหนนะ อะไรกระทบก็ทุกข์ไปหมดนี่นะ ถ้าใครเป็นคนชนิดนี้ก็โชคร้ายหน่อยนะก็ต้องแก้ไขตัวเองละ มันเป็นโชคร้ายที่สามารถแก้ไขได้นะไม่ใช่แก้ไม่ได้นะ ภาษาพระก็เรียกว่าอนุสัยกิเลสนะอนุสัยเนี่ย ฝังรากลึกอยู่ในใจของเราเนี่ย โดยปกติแล้วถ้าไม่มีใครมาแหย่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะก็อยู่อย่างเป็นปกติสุขนะ แต่พอมีใครมาแหย่หน่อยเนี่ยมันพร้อมจะระเบิดเนี่ยนะบางคนเป็นอย่างนั้น นี่ใครที่มีนิสัยเงี้ยกระทบหน่อยก็ไม่ได้กระทบนิดก็ไม่ได้เนี่ยอยู่ยากนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะยังไงมันก็ไม่พ้นจากอารมณ์กระทบนะ ต่อให้ไปอยู่คนเดียวก็มีอารมณ์กระทบนะ สังเกตดูตัวเองเช่น นะร้อนหน่อยก็อยู่ไม่ไหว ยุงกัดหน่อยก็จะตายอะไรเงี้ยหงุดหงิดไปหมดเงี้ยนะ พอเจออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจแล้วก็ทุกข์ง่ายนะแต่ถ้าใครเป็นคนประเภทอย่างนี้นี่ น่าสงสารนะ ต้องสงสารตัวเองให้เยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืมว่าเราไม่สามารถหนีอารมณ์กระทบได้เลย นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ นะ มีเพียงอย่างเดียวคือทำไงถึงจะทำให้ใจเราแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันใจมากพอนะที่จะรับแรงกระแทกแรงกระทบเหล่านั้นได้นะอันนี้เป็นเรื่อง เฉพาะตนละ นะ มันถ้าใจเสาะเปราะบางเกินไปก็อยู่ยากนะ แล้วธรรมชาติเองว่าคัดสรรคนนะคัดสรรสัตว์นะ ใครที่อดทนกว่าแข็งแรงกว่าอยู่รอดได้ ใครที่อดทนน้อยแข็งแรงน้อยนะอ่อนแอ มากๆนะเดี๋ยวก็สูญพันธุ์ไปเองนะโดย นะ ทฤษฎีวิวัฒนาการ มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะด้วยนะ ทฤษฎีบางอย่างของนักวิทยาศาสตร์นี่ก็ใช้ได้บางอย่างก็ใช้ไม่ได้นะ แต่ทฤษฎีเนี่ยมันบอกให้เราเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คือต่อให้ไปหลบอยู่คนเดียว ในป่าในเขียวที่ไหนในถ้ำไหนก็ช่างเถอะก็ทุกข์อยู่นั่นแหละเพราะยังไงก็ต้องมีอารมณ์กระทบ นะ บางทีเหมือนเราอยู่ในวัดอย่างเงี้ยนะมาเข้าคอร์สที่วัดก็ดีมาอยู่ในวัดก็ดี ไม่ค่อยมีอะไรกระทบเท่าไหร่นะ ก็จะรู้สึกสบายๆแต่พอออกไปเจอแรงกระทบข้างนอกหน่อยจะตายแล้ว นะวิ่งหนีอารมณ์กระทบอยู่ตลอดอันนี้ไปไม่รอดนะ ก็จะอยู่ยังมีความทุกข์อยู่อย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นก็ มันสังเกตดูใจตัวเองเงี้ยบ่อยๆนะพอมันทุกข์ขึ้นมารู้ทันมันอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าจะดูจริงๆมันก็ไม่พ้นจากตัววิภวตัณหาเนี่ยเราไปสังเกตดู วิภวตัณหาคืออะไรก็คือ นะความอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้น นะไม่อยากจะได้รับอารมณ์แบบนั้นอะไรเงี้ย ไม่อยากจะให้ใครมากระทบ นะ ไม่อยากจะได้รับอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจ ไม่น่ายินดีเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะ ก็ต้อง สังเกตดู นะสังเกตดูจนกระทั่งไปเห็นต้นตอของมัน รากเหง้าของมันเนี่ยนะวิชาตัณหาอุปาทาน นะพระเจ้าไม่ได้พูดถึงโทสะนะ ในหมวดของปฏิจจสมุปบาทนะที่เราสวดกันเนี่ย นะแต่ว่าไอ้โทสะก็ซ่อนอยู่ในตัณหานั่นแหละคือตัววิภวตัณหาเนี่ยนะ พยายามที่จะผลักไสอารมณ์นี้ออกไป ซึ่งมันผลักไม่ได้นะ มันเกิดมา กระทบแล้วมันก็ดับไปนะเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น นะเพราะหน้าที่ของผู้เจริญภาวนาผู้ที่จะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองเนี่ยนะ ก็คือการ นะต้องตั้งรับทุกอารมณ์ที่กระทบเข้ามาอย่างมีสติสัมปชัญญะแค่นั้นเอง นะให้มันมั่นคงหน่อยเหมือนขุนเขานะ ภูเขาศิลา ล้วนแท่งทึบนะถูกลมพายุพัดโหมกระหน่ำถูก บรรยากาศรอบๆตัวที่มันกระทบกระทั่งอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็แดดร้อนจัดเดี๋ยวก็ฝนตกหนักเดี๋ยวก็ ลมพายุพัดนะ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรก็ช่างนะ ทำไมมั่นคงไม่สะทกสะท้านสะเทือน กับอะไรต่อไม่อะไรได้นะ นี่เราสังเกตดูว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะทำไมโค่นในช่วง ฤดูที่มีพายุเข้าอย่างเงี้ยนะ ถ้าเข้าไปในป่าจะเห็นพวกนี้ชัดนะ ต้นใหญ่โตมโหฬารล้มลงมาทีทำให้ป่าราบไปทั้งป่าต้นเล็กต้นน้อยอยู่ใกล้ๆก็พังพินาศไปด้วย นะ นี่เราก็เหมือนกันยิ่ง มีหน้าที่การงาน ยศตำแหน่งใหญ่โตขึ้นเนี่ยนะ แปลว่าสิ่งที่จะเข้ามากระทบนี่ก็จะใหญ่ตามไปด้วย นะ นี่ถ้าใหญ่ตามไปด้วยนี่ก็ใจก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่ยศตำแหน่ง หน้าที่การงานความรับผิดชอบแค่นั้นนะถ้าใจแล้วไม่ใหญ่ ใจใหญ่คือใจที่มันยอมรับ ว่ายังไงก็ต้องเจอแน่นะเวลาเราทำงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย ยังไงก็กระทบแน่นะ นี่ถ้าตั้งรับไว้ คาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่ายังไงก็ต้องเจออย่างเงี้ยนะ เราจะรู้สึกว่า นะมันคิดเผื่อไว้แล้วอ่ะ กูว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้อะไร นะถ้ารู้สึกอย่างนี้ได้นะมันก็แปลว่าเราตั้งรับไว้ดีแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดว่า พออะไรกระทบหน่อยก็ตีโพยตีพายทำไมทั้งเขาทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมคนนี้ต้องพูดอย่างนี้ ทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้นะเราจะรู้สึก เครียดวิตกกังวลวุ่นวาย นะทุรนทุรายขึ้นมาทันทีทุกข์ขึ้นมาทันทีแค่นั้นเอง นะ เกิดจากอะไรเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ นะ ถือมั่นว่าอะไรอัตวาทุปาทานเนี่ยแรงสุดนะ ยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวมีตนนี่แหละ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่มันจะก่อทุกข์ให้เกิดขึ้นกับเราได้ง่าย นะก็ไปสำรวจตรวจสอบดูจิตใจตัวเองนะทุกครั้งที่มัน มีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยนะ ทุกครั้ง รู้ทันทุกครั้งหรือเปล่า นะ ทุกๆครั้งสังเกตดูทุกครั้งไหมว่ามันมีอะไรเป็นต้นเหตุเป็นต้นตอ อย่ามองแค่ผิวเผินนะ ถ้ามองแค่ผิวเผินมันก็จะเข้าข้างตัวเอง นะเราก็ทำถูกแล้วเราก็ทำดีแล้วทำไมเขามาวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นอันนี้ ดูแค่ผิวเผิน นะทุกๆครั้งก็โทษคนนู้นคนนี้ไป โยนความผิดให้คนรอบตัวไปตามเรื่อง หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวไปงั้นนะ แต่ถ้ามองให้ลึกเข้าไปถึงใจของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อ มันเกิดจากความยึดถือนี่เอง นะเราไปยึดถืออะไรนักหนาเนี่ย แบกอะไรนักหนาเนี่ยตัวตนมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก นะ เกิดแล้วก็ดับตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนามเป็นกายหรือเป็นใจก็ตาม แม้กระทั่งความรู้สึกยึดถือว่ามีตัวมีตนมันก็เกิดแล้วก็ดับอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า มันไม่เห็น นะพอมันไม่เห็นมันก็ยุ่งไปหมดทีนี้ ปรุงแต่งไปสารพัด ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ซ้ำทุกข์ซากทุกข์จะเกิดจากความปรุงแต่งของตนเองความคิดของตัวเองทั้งนั้น นะคนอื่นเขาก็ทบแล้วเขาก็เลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ยนะ นั่นเหมือนกับที่บอกพระไว้บางทีเราคุยกันเสียงดังนี่ โยมมาทำบุญเนี่ยนะอันนี้โยม มาฟ้องเองเนี่ยโยมมาทำบุญไงบอกโอ้ทำไมพระทะเลาะกัน ทำไมดุด่าว่ากล่าวกัน บางทีพระก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรก็แค่ อารมณ์เสียหน่อยก็ พูดเสียงดังทีนึง หลังจากนั้นก็ปกติละคุยกันปกติแต่โยมไม่ได้มาอยู่ด้วยตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้มาเห็นเราว่าพระเป็นยังไง นะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วหรือไปเกิด นะทำลายศรัทธาแล้วฉันอุตส่าห์มาตักบาตรฉันอุตส่าห์ตักบาตรให้ฉันทำไมพระองค์นี้เป็นอย่างนี้องค์นั้นเป็นอย่างนั้น นะ เราเห็นก็ขำว่าเออเนาะกับพระกับมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยนะ แค่เปลี่ยนอยู่ในฟอร์มแค่นั้นเองมันก็มีอารมณ์ดีมั่งอารมณ์เสียบ้างธรรมดา นะ กระทบมั่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะกระทบแล้วให้อภัยกันได้ก็อยู่ด้วยกันไปนะมันเหมือนอยู่ในบ้านโยมนั่นแหละนะ ไอ้ที่รักกันจะตายนั่นแหละบางทีก็ทะเลาะกันจะตายเหมือนกันนะ ที่ก็โกรธไม่พูดไม่จากันนะรักนั่นแหละนะฮะก็ยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นั่นแหละ นะ มันก็เหมือนกันมันไม่ได้แตกต่าง นะพระหรือโยมก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะที่กำลังฝึกฝนตัวเองทั้งนั้น กำลังศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับตัวเองทั้งนั้น นะก็อย่าไปคาดหวังกับพระสูงซะขนาดนั้นนะพระไม่ใช่บวชปุ๊บจะหมดกิเลสเลยซะที่ไหนนะ บวชปุ๊บก็จะเรียบร้อยนิสัยแย่ๆที่มีมาในสมัยฆราวาสจะหายไปหมดไม่ใช่ นะก็ยังมีอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่า นะบางครั้งก็รู้ทันบางครั้งก็รู้ไม่ทันบางครั้งก็ควบคุมมันได้นะ บางครั้งก็ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะ เพราะถ้าเรามองด้วยความเข้าอกเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไรมันเหมือนถ้าเราย้อนเข้ามาดูในใจเรานี่แหละบางครั้งเราก็นิสัยแย่ นะบางทีก็พูดอะไรที่ไม่ดีออกไป คิดอะไรที่ไม่ดีทำอะไรที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ถูกบ้างผิดบ้างนะทดสอบทดลองกันไป นะอันไหนที่เห็นว่าผิดก็แก้ไขตัวเองอันไหนที่ถูกต้องแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นก็แค่นั้น ทุกคนเป็นเหมือนกัน นี่ถ้าเรา ไปจ้องดูไอ้ที่มันเป็นจุดบกพร่องเนี่ยมันเหมือนกระดาษขาวแผ่นหนึ่งเนี่ยคนมันมักจะมองเห็นแต่ไอ้จุดดำๆนิดนึงที่มันติดอยู่ในกระดาษขาวนะ สีขาวทั้งแผ่นก็มองไม่เห็น นะธรรมชาติของ คนเป็นอย่างนั้นนะทำดีมาทั้งชีวิตนะถ้าพลาดไปสักครั้งหนึ่งเนี่ย จำได้แต่ไอ้ที่ไม่ดีนั่นแหละนะฮะไอ้ที่พลาดนั่นแหละ ไอ้ที่ดีๆจำไม่ได้หรอก ถ้าเราวางใจเงี้ยให้นึกถึงว่าในสภาพของคนเป็นอย่างนี้นะสภาพของจิตใจเป็นอย่างนี้ นะ ก็อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับคำพูดของคนอื่นเขามากนักนะ หรือจะไปทุกข์เพราะคำพูดของคนอื่นและที่สำคัญคือทุกข์เพราะความยึดถือที่มีอยู่ในใจตัวเองเนี่ย นะ นี่คือต้นตอของมันเราไปห้ามปากคนอื่นเขาก็ไม่ได้ ห้ามความคิดความเห็นคนอื่นก็ไม่ได้หรอกนะ แต่ห้ามใจตัวเองไม่ให้ทุกข์ได้นะอย่าให้มันหลุดออกมานะ คือถ้าทุกข์ก็ให้ น้ำขุ่นก็ให้มันอยู่ข้างในน้ำใสมันอยู่ข้างนอกเนี่ยสำนวนไทยเราเห็นไหม นะ ไอ้น้ำขุ่นๆนี่แหละดูมันเข้าไป นะอย่าปล่อยให้มันทะลักมาข้างนอก นะถ้าทะลักมาข้างนอกเมื่อไหร่ก็วงแตกเมื่อนั้น นะการงานก็เสียหายไปด้วยนะ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ ค่อยๆจัดการใจตัวเองไป นะ หน้าที่ของแต่ละคนก็มีอยู่แค่นั้นแหละ นะเวลาไปสังเกตดูตัวเองมันจะมีอะไรชีวิตเนี่ย เกิดมาทำงานมีครอบครัวมีลูก มีผู้สืบทอดเผ่าพันธุ์ อะไรเงี้ยนะ แล้วแก่แล้วก็ตายมันมีวนเวียนซ้ำซากอยู่แค่นี้มีอะไรประเสริฐไปกว่านั้น นะทะเลาะเบาะแว้งกันชิงดีชิงเด่นกันแข่งแย่งแข่งขันกันเนี่ยมีอยู่แค่นั้น นะจะต่างอะไรกับหมาแมวนะมีค่าเท่ากัน นะ อะไรที่ต่างกันก็คือการ ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับชีวิตตัวเองนี่แหละนะไอ้นี่ประเสริฐกว่า นะไปดูให้ดี นะไม่งั้นก็จะอยู่อย่างทุกข์จมทุกข์จมปลักอยู่อย่างนั้นนะจมปลักกับอีโก้ของตัวเองทิฏฐิมานะของตัวเองอยู่อย่างนั้น นะ อันนี้เลยกลายเป็นคนที่น่าสงสารไปแค่นั้นแหละ นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเช้ากัน